สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ วันนี้สวนหลังบ้านพามาชมสวนหลังบ้านเหมือนเดิมนะคะ จะเป็นคลิปสั้น ๆนะคะ ก่อนที่เราจะไปทำงานเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราจะช่วงนี้นะคะ เราจะติดอยู่แต่กับป่าเนาะเราไปเที่ยวหาเก็บเห็ดนะคะ แต่ว่าคลิปเก็บเห็ดเรา ตัดต่อยังไม่ได้ แล้วก็มันไม่มีภาพมันเป็นภาพแต่ว่ามันไม่สวยเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าจะพยายามตัดต่อให้นะคะ เพราะว่าเราไปเก็บครั้งแรกแล้วเรายังตั้งกล้องไม่เป็น แล้วก็ เราต้องรีบเก็บเห็ดเพื่อที่จะให้ทันเพื่อนเนาะมันก็เลยทำให้เราช้า ทีนี้การมาตัดต่อคลิปมันก็จะช้าหน่อยนะคะ เพราะว่า มันต้องเลือกมุมที่แบบพอดูได้อะไรประมาณนี้นะคะ เราก็เลยจะมาถ่ายคลิปสั้น ๆ ในสวนเหมือนเดิมมาให้ชมนะคะ คลิปสั้นๆในสวนเราก็จะมีต้นพริกที่มันเริ่มสุกแดงแล้ว ปีนี้เป็นพันธุ์ Bucket Fire เหมือนเดิมนะคะ เป็นพริก Bucket Fire เหมือนเดิมแต่ว่า มันจะเผ็ดและเผ็ดมาก มันแปลกกว่าที่ทุกปี ตรงที่มันเผ็ดและเผ็ดมากแล้วลูกมันจะใหญ่กว่าสวยกว่า แต่ปีนี้พริก พันธุ์เก่ากับพันธุ์ใหม่ มันก็จะใหญ่จะยาวนะคะดูพริกเขาจะใหญ่จะยาวแล้วจะสด ไม่รู้ด้วยว่าเราใส่ไออะไรนะ booster หรือเปล่านะแบบเหมือนเร่งมันอะเขาเรียก booster คือมันเป็นปุ๋ยที่ทำให้โตแต่เป็นออร์แกนิกนะคะ เป็น booster ออร์แกนิกเขาจะเขียนไว้ในกล่องแบบนี้นะคะ เป็น booster แต่มันจะอยู่ในโซนของออร์แกนิกเนาะเราก็เลือกมาใช้ แล้วเขาก็ต้นใหญ่ต้นสวยนะคะ ถ้าอยู่ที่ประเทศไทยนี่เนาะต้นพวกนี้มันก็จะอยู่ได้นานหน่อยเก็บได้หลายรอบขายก็คือกำไรทั้งนั้นเลยนะคะ แต่อยู่ที่อังกฤษมันก็จะกินได้แค่ครั้งเดียว มันก็จะเนี่ยพอสิ้นสิงหา กันยาก็เริ่มเข้าหน้าหนาวนะคะ ถ้าเริ่มเข้าหน้าหนาวก็จะเหมือนประเทศเรา ลมมันก็จะมาแบบเย็นๆมาเรื่อยๆลมมันมาเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างนี้นะคะ มันก็จะเริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วเนาะแต่พริกนี้มันก็จะยังจะกินได้จนถึงเดือนธันวานะคะ ถึงจะเข้าหน้าหนาวเขาก็ยังกินได้จนถึงเดือนธันวา ของเราก็จะมีหลายต้นที่ซื้อมาก็เริ่มแบบย้วยย้อยเหมือนกันตอนแรกคิดว่าจะไม่ย้วยไม่ย้อยนะคะ ตอนนี้ก็ย้วยย้อยเนี่ย เห็นไหมเพราะต้นมันเริ่มสูงเริ่มใหญ่ ต้นเห็นไหมย้วยย้อยเหมือนกัน ใหญ่มากแล้วก็ดกมากด้วย ย้วยย้อย อันนี้เราเอามาไว้เราไม่ได้ตัดหญ้าเนาะเพราะว่ามัวแต่เข้าป่านะคะมัวเข้าป่ากันแล้วก็ทำงานนั่นนู่นนี่ หญ้าเราก็จะรกหน่อยเนาะพริกเราก็เนี่ยที่เอามาไว้ข้างนอกเพราะว่า ถ้าเป็นช่วงเริ่มจะเข้าหน้าหนาวหรือเดือนสิงหา สิงหาเนี่ย มันจะมีร้อนร้อนหนาวร้อนหนาวผสมกัน มันก็จะเริ่มมีราขึ้นนะคะ เป็นราน้ำค้าง เป็นฟังเป็นราชนิดนึงนะคะ มันก็จะทำให้อยู่ข้างในแล้วมันก็จะมี เป็นเพลี้ยที่เป็นเพลี้ยตัวสีเขียวๆก็จะลงแล้วราก็จะลงนะคะ ถ้าเรามาไว้ข้างนอกแบบนี้เขาก็จะไม่โดนเนาะเขาจะโดนตามธรรมชาติโดนลมพัดไป โดนฝนตกใส่อะไรประมาณเนี้ย มันก็จะไม่เป็นไรมันก็จะสวยงามนะคะ ดูต้นนี้ก็จะเขียวเขียวหน่อยเพราะว่าปุ๋ยเขายังเหลือเนาะ เราใส่ขี้ไก่ออร์แกนิกกับ booster ออร์แกนิกนะคะเนี่ยก็จะประมาณนี้อันนี้มันก็จะเหลืองๆหน่อยรู้เลยว่าอันนี้คือเขาต้องการปุ๋ยใส่ขี้ไก่ลงไปเขาก็จะเขียวนะคะ พริกเราที่เอาออกมาตากข้างนอกนะคะก็จะประมาณนี้เราก็จะมาพามาชมเหมือนเดิมนะคะว่าช่วงนี้ สวนเราอัปเดตเป็นยังไง เพราะว่าสวนหลังบ้านไม่ได้ลงคลิปไปหลายวันแล้วนะคะเพราะว่ามัวแต่ไปป่าไปแคมป์กันนะคะ นี่อันนี้เขียวสวยมันย้อยตอนแรกคิดว่ามันไม่ย้อยนะเนี่ย จะเอาเข้า greenhouse มันจะเป็นแบบเหมือนมันเน่าๆนะเราก็ยังไม่อยากเอาเข้าไปเนาะ เราขอเอาไว้ข้างนอกก่อน เดี๋ยวสักพักหนึ่งเราจะเอาเข้านะคะอันนี้คือพริกช่อที่มีอยู่สอง โอ้ยพริกช่อเรา ที่มีอยู่สอง ต้นของเราเอามา ก็เร่งเร่งมันอยู่นะคะพอเอาออกข้างนอกพอเราอยู่ข้างในเนี่ยมันจะขึ้นทั้งเพลี้ยเห็นไหมมันเป็นด่างๆนี่รอมันกัดไป เป็นเพลี้ยไฟ และมีเพลี้ยตัวเป็นตัวขาวๆเขียวๆอ่ะ มันจะขึ้นนี่มันยังรู้มันยังมีหรือเปล่า ไม่ได้มาดูหลายวันแล้วดูสิ เดี๋ยวนะจะให้ดูชัดๆ เป็นจุดๆเนี่ยไม่รู้ไข่เขาหรือเปล่านี่นะ ยังมีอยู่นะเนี่ย แล้วมันก็จะเป็นเหมือนเพลี้ยกระโดดเขาเรียกอ่ะ มันเป็นตัวเป็นตัวแล้วมันก็จะเดินเดินแล้วคนที่นี่เขาชอบเหมือนว่าเอาไปล้างกับน้ำยาล้างจานอะไรเงี้ยเอาน้ำยาล้างจานมาล้างหรือเอาต้นเขามาล้างอ่ะเราออกมาตากฝนตากนี่เลยแล้วมันก็จะไป มันจะตายเดี๋ยวมันก็จะไปเนาะ เนี่ยรอยมันวางไข่นะคะ อันนี้คือรอยวางเขาวางไข่ สงสัยเขาจะไปแล้วเพราะตอนเราออกมามันเยอะ สงสัยจะไปแล้วต้องไปดูข้างในใน greenhouse นะคะว่ายังมีหรือเปล่า ไปดูใน greenhouse ว่ายังมีหรือเปล่านะคะเดี๋ยวเข้าไปดูเนาะ ดูซิไม่ได้ตัดหญ้ารกมาก ก่อนเข้าไปข้างในดูต้นมะกรูดเรา มะกรูดที่นี่เอานั่นเป็นลูกมะกรูดออกแล้วเนาะเราพี่เขาบอกว่ามะกรูดมะกรูด ให้มันก็กรูดให้เราอยู่แต่ใบมันนะคะขอบอกเลยว่ามันกลิ่นเหมือนมะนาว เนี่ย เด็ดดมยังไงก็กลิ่นมะนาว แต่เป็นรูปเป็นมะกรูดนะคะพี่เขาให้มาเนาะเขาใจดีให้มา เราก็งงๆอันนี้ต้องมาใส่มาเร่งปุ๋ยเขาอีกนิดนึงเนาะ พี่เขาบอกว่าเขาเล่นแล้วต้นสวยเขาไว้ข้างนอกอย่างนี้แล้วเขาก็ใส่ปุ๋ยเนี่ยใบจะออก แล้วต้นอันนี้แต่ว่ามะกรูดเนี่ยจะใส่ขี้ไก่กับ ปุ๋ยเร่งใบนะคะแต่มันจะเขียนออพูโพที่เป็นเกรนออร์แกนิกเนาะเราจะใช้ของทุกอย่างออร์แกนิกนะคะเพราะว่ากินเพื่อสุขภาพไม่งั้นก็ปลูกมาจะเสียเวลาเราเนาะ ถ้าที่มันเหลือเยอะเลยเอาผักใบบัวบกมาลง ใบบัวบกมาลงนี่ไม่หวังอะไรนะ หวังแค่ว่าให้เขาออกดอกแล้วก็เคราะห์ไอ เนี่ยมันจะออกดอกเนาะแล้วมันก็จะร่วงพอมันร่วงเสร็จมันจะขึ้น เราหวังแค่นั้นนะคะ นี่ไม่ได้มาดูมันจะมีพวกตั๊กแตนพวกไอ ตัวหนอนที่กินใบมาจิกนกพวกเนี้ยมาจิกใบมันก็จะแหว่งแหว่งอันนี้ไม่มีเวลามาเด็ดใบมันออก แล้วก็ใส่ปุ๋ยเนาะอันนี้หาเวลาอยู่นะคะ เวลาเราเข้าไปในป่าออกมาเข้าไปในป่าออกมาช่วงนี้เข้าป่าสนุกมากเลย เดี๋ยวเก็บภาพสนุกสนุกมาฝากเนาะในคลิป short ก็มีนะคะ ใครที่เข้าไปดูบ้างแล้ว โอ้ยดูต้นนี้ ต้นนี้ต้นนี้ก่อนจะเข้าไปข้างในก็ลืมแวะ โอ้ยนี่เริ่มแดงแล้วนะคะอ้าวขอเปิดดูหน่อยซิหนูแดงไหมอู้ข้างในก็แดงแล้วนะคะ เป็น Bucket Fire ที่ซื้อมาเจอต้นปุ้มๆเหมือนอะไรนะ ที่เขาทำลูกชุบอะเหมือนลูกชุบมากเลย ต้นนี้จะเหมือนลูกชุบที่สุดเลยชอบมาก เป็นต้นแรกที่เจอแล้วมันใหญ่ ปกติมันจะพุ่มพุ่มอยู่ แต่ว่าปีนี้มันใหญ่มันพุ่มใหญ่มาก อยากจะเอาเข้าบ้านมันก็ใหญ่ แล้วเข้าบ้านมันมีปัญหาตรงที่ว่าเวลามีปัญหาไอรามันขึ้นหรือว่าแมลงมันไปไข่ไว้อะเพลี้ยกระโดดอะไรตรงนั้นนะเพลี้ยตัวเขียวๆใสๆขาวๆตอนเล็กๆก็จะเป็นไข่ขาวๆนะคะ ไข่ขาวๆเล็กๆ พอสักพักหนึ่งมันก็จะเป็นตัวเขียวๆเดินยุ่มย่ามยุ่มย่ามเต็มเลย เราเลยไม่อยากเอาเข้าไปข้างใน เรากลัว มันรักษายากโอ้ดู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 นี่ เห็นไหมเห็นพริกเราไหมคะ นี่พริกเรา นี่พริกเรา โอ้ ได้ผลได้ผล อันนี้พันธุ์อะไรไม่รู้ เดี๋ยวให้ดูพันธุ์มันสิแต่ชอบมากเลยทุกอย่างเก็บให้มันแดงนะคะ ถ้ามันแดงแล้วจะเอาทำพันธุ์นี่ เชียงราย เราอ่านว่าเชียงรายเนาะ ดูซิเชียงราย เชียงราย มาจากไหนก็ไม่รู้แต่ไม่บอกประเทศเนาะแต่บอกแต่ว่าพริกเชียงราย เชียงไฮ้เหรอ ไม่ใช่ก็ RIA มันก็ไรเนาะ HAI HAI H CHIANG ก็เชียง เราอ่านว่าเชียงนะ อ่านถูกเปล่าไม่รู้เนาะ แล้วก็ RIA ก็อ่านว่าไรก็เชียงราย เชียงราย เราอ่านว่าเชียงรายเลย เชียงรายมันก็ไม่ใช่ ไม่รู้ประเทศพริกอะไรเนาะ รู้อ่านว่าอะไรก็ไม่รู้ละอ่านตามตัวภาษาเรา ภาษาอังกฤษเราก็จะไม่เก่งนะคะ อยู่อังกฤษแต่เราไม่ได้เก่งอังกฤษนะคะ อันนี้พันธุ์ของเราเองก็สวยนี่ทำเองปลูกเอง ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเหลืองแล้ว แต่ก็สวยแล้วก็ดกปกติ อันนี้ก็กินจนถึงธันวานะเสียดายพริกเพาะเองพริก Bucket Fire เนี่ยตอนแรกเพื่อนเขาบอกว่าอุ้ยไม่ต้องไปเพาะหรอกยายเพาะยังไงก็ไม่ขึ้นหรอกเพราะว่าเขาดัดแปลงพันธุ์มาแล้ว แต่เรามาทำนะคะขึ้น ขึ้นแล้วเราก็จะใช้พันธุ์ของเราตลอดไปเนี่ยมาดูใน greenhouse นิดนึงโอ้ยใน greenhouse ก็ยังแบบโอ้สวยขึ้นสวยขึ้นมีเพาะด้วยนะคะ นี่มีเพาะไอ้นี่เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก็จะเจอผักนี้นะคะผักกาดหินผักกาดหินขึ้นดีมากเลย แล้วก็ไอ้ อันนี้เป็นผักชีผักชีไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่แต่ไม่เป็นไรก็โอเคอยู่ พอได้อยู่เพราะมันหนาวเดี๋ยวสักพักหนึ่งจะเอาไปอบมัน ถ้ามันไม่ขึ้นจริงๆ ไอเนี่ยแดดวันนึงมันก็ดีดแล้วเนี่ยตัดไปกิน เนี่ยต้องเอาขี้ไก่มาลง ตัดไปกินแล้วขี้ไก่มาลงเนี่ยไอเนี่ยขึ้นดีดดีดดีด ตัดไปกินแล้วก็ดีดแป๊บเดียวนะเนี่ย ตัดไปกินแล้วก็ดีด ผักขะแยงเราเนี่ยขึ้น พริกเราก็ยังเหลือ นี่อันนี้ที่เม็ดขึ้นเองนะคะนี่เราจะได้อย่างนี้แหละใบบัวบก แต่ว่าเพาะก็ขึ้นง่ายขึ้นเองก็ขึ้นง่ายอันนี้ไม่อดไม่อยากแล้วใบบัวบกรู้วิธีทำแล้วนะคะ อันนี้ที่เราเพาะวันนั้นนะสวยงามนะคะผักชีใบเลื่อยใครติดตามคลิปเราผักชีใบเลื่อยเนาะ นี่สวยงาม อันนี้ต้นอะไรไม่รู้น้องเขาให้มา น้องก็เอามาปลูกประดับบ้าน โชว์เขาจะโชว์โคนมันนี้แหละ ต้นอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าอุ้ยรากมันออกขาวๆ โคนมัน เขาให้ปลูกประดับบ้านเราไม่ได้เอาเข้าบ้านนะคะแต่พอดูจะเอาเข้ายังไง นี่เลย อันนี้เลย ผักชีใบเลื่อยเรา แตงนี่เก็บกินลูกเก็บลูกกินหมดนะแต่เก็บกินลูก ภาษาอังกฤษก็ไม่ได้ภาษาไทยก็ไม่ได้แล้วเก็บลูกกินจนจะหมดแล้วเนาะอันนี้คือแตงไทยแตงกวานะแตงประเทศไทยเราเนาะแตงกวาเดี๋ยวแต่ลูกเล็กๆนะเมื่อกี้เราก็เด็ดกินไปหลายลูกเลยไหนซิอันนี้ลูกใหญ่ละ อันนี้แตงกวาฝรั่งแตงกวาฝรั่งมีลูกนี้ไม่โตไม่มาสักทีพันนี้ไม่เอาแล้วปีหน้าอุ้ยนี่เด็กใหญ่ละ มีลูกหนึ่งแตงกวา แตงกวาฝรั่งบ้านนี้ โอ้ยใหญ่ไปหน่อยนึงดูแตงกวาบ้านเขา หน่อยเดียวกุดกูด ไม่เอาแล้วพันนี้มันโตช้าอู้น่ะ มองไม่เห็นข้างหลังมี อุ้ยใหญ่แล้วนะเนี่ยดูซิ เห็นไหมใครเห็นกับเรามั่ง จะได้เก็บกินใช่ไหม นี่อันนี้ใหญ่อยู่เด้อ เอามีลูกหนึ่งใหญ่เดี๋ยวจะได้เก็บกินละ ตอน2 วันนี้จะเก็บกินนะนี่มีลูกเดียวนี่ใหญ่ โผล่ไปฝั่งนู้นลูกนึงเนาะ นี่ลูกนี้ก็โผล่ไปฝั่งนู้นลูกนึง แล้วตรงนู้นลูกนึง ตรงนี้ลูกนึงเอ้ยสองลูกกุดกูดฝั่ง สองลูกกุดกรูด โอเคนะได้กินอยู่ อันนี้เป็นพริก ขี้หนูบ้านเรา เริ่มแดงแล้วนะคะพริกขี้หนู พริกขี้หนูปีนี้ก็ได้กินอยู่5 ต้นปีหน้าก็จะเอาอีกไอพริกขี้หนูนี่ยังไม่ได้เพาะนะดีไม่เดี๋ยวปีนี้ลองซะมันมีตั้ง5 ต้นเนาะ เอาสักต้นกอนี้ไหม เอากอนี้เลยกอไหนดี เอาให้มันสุกทั้งต้นแล้วเราจะเก็บไว้ทำพันธุ์ อันนี้พริกบ้านเราเองเห็นไหมพริกบ้านเราก็ดก ปีนี้อากาศมันไม่ร้อนนะคะที่อังกฤษ 20 องศา 30 องศาเนี่ยมีอยู่ไม่กี่วัน มีอยู่ตอนเช้า 30 ตอนเย็นก็ 20แล้ว มันก็เท่ากับว่ามันเฉลี่ยอยู่ที่ร้อนนะฤดูร้อนมัน 20 องศา พริกมันก็เลยสวยพริกผักต่างๆ มันจะสวยเพราะมันชอบอากาศอยู่ที่ 25เนาะ30หน่อยๆ30แล้วก็ลงมา20เนี่ยมันจะชอบ ทีนี้มันก็จะมีแต่สิ่งสวยๆนะคะมันดีดปลูกพริกปลูกอะไรดีดนี่ที่สวนเราหมดเลยนะเนี่ยเพาะเองปลูกเอง เพาะเองปลูกเองดกเอง อันนี้ก็ได้กินจนถึงธันวานะคะเก็บไป อันนี้ช่วงธันวาจะได้เก็บเราจะเก็บไว้เนาะ ช่วงธันวาเดือน มันเหลืออีกกี่เดือนเนี่ยสิงหากันยาตุลาพฤศจิอีก3 เดือนอีก3 เดือนเนาะ2 เดือนกว่าเราก็เริ่มเก็บเข้าตู้เย็น แล้วก็จะเอาแต่ผักกาดหินลงนะคะ นี่ใบแมงไอใบโหระพาเราสวยไหมสวยสวย3 กระถางเอาแค่พอกินนะคะเราปลูกแค่พอกินเนาะ อันนี้ก็ขึ้นเอง อันนี้ทำคลิปแบบลวกๆมากเลยนะขออภัยด้วยนะคะแฟนคลับเรายิ่งน้อยๆอยู่เนาะใครที่ยังอยู่กับเราก็ทนๆกับเราไปก่อนนะคะให้เรา ตั้งต้นได้ก่อนเนาะค่อยทิ้งเรานะคะอย่าทิ้งเราไปนะคะ เพราะทำคลิปรู้สึกมันแบบไม่ได้ดั่งใจก็ เสียดายอยู่นะแต่ว่า ไม่ทำก็ไม่ต่อเนื่องเนาะ นี่วิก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  อันนี้รวมๆรวมๆนะคะรวมๆในสวนเนาะเดี๋ยวเราจะไปจบที่ มะเขือนะคะมะเขือที่เราออกจาก greenhouse ตรงนู้นไปเพราะว่าไอ้ที่ว่าเป็นเพลี้ยกระโดดกับเพลี้ยกับเป็นพวกรามันขึ้นมันอบ เราก็เลยมาไว้ข้างนอกนะคะนี่ มาจบที่มะเขือเรา มะเขือสวนหลังบ้านก็ได้กินนะคะใครดูดีๆหนูมีลูกแล้วนะคะนู่น2 ลูกต้นละ2 3 ลูก4 5 ลูกอยู่นะคะอันนี้ก็ไม่เป็นไรปีแรกเราที่มันออกลูกน้อยพอมันออกดอกแล้วเรามันรดน้ำต่อเนื่องเนี่ยตอนเย็นก็ต้องมารดน้ำเพราะกระถางมันแห้งนะคะ นี่กระถางมันจะแห้งๆหน่อยก็ต้องมารดน้ำให้มันไม่งั้นมันจะร่วง ทีนี้พอมันติดมันจะติดแต่เพราะต้นที่มันแข็งแรงจริงๆมันจะติดนะคะเพราะว่ามันรดน้ำไม่ต่อเนื่องอันนี้เรารู้ปัญหาของเรานะ แต่บางทีเราไม่ว่างเนาะเราไปข้างนอกไปเที่ยวไปนู่นนี่ มันก็เลยเป็นแบบนี้นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้เนาะดูรวมๆเหมือนเดิมมาอัปเดตในสวนหลังบ้านเนาะสำหรับ FC สวนหลังบ้านสำหรับคนที่รักเราจริงที่ยังอยู่กับเราเนาะเราขอขอบคุณมาก เลยนะคะ คนที่ยังอยู่กับเรานะคะ สำหรับคลิปนี้เราจะจบตรงมะเขือสวนหลังบ้าน ขอบคุณทุก Subscribe ทุกกำลังใจทุกการติดตามทุกคอมเมนต์ขอขอบคุณมากๆค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ